เอาละค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DuXvaY กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แหมจริงๆแล้วก็ในคลิปนี้เรามาเล่นอยู่ในเซิร์ฟ The Hive นั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้มาเล่น Minecraft ค่อนข้างนานพอสมควรแล้วเนาะเพราะว่า มันก็มีเบื่อบ้างอะแหละ แต่ว่ายังไงอะ Minecraft มันเป็นเกมที่ เบื่อยังไงเราก็ต้องกลับมา เหมือนมันเป็นเกมที่ผูกพันกับชีวิตเราไปแล้วอะเนาะมา เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นไป แบบเลอะเทอะเลอะเทอะแล้วกันแบบ เออเกมละอย่างนะหนึ่งตาอะไรอย่างนี้เลอะเทอะเลอะเทอะไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะนะคะท่านผู้ชมนะเกมแรก Survival Game เหรอ เราว่าไม่รอดแน่เลย เพราะตอนนี้โทรศัพท์เราก็เริ่มกากแล้วมันจะแหลกๆอ่ะแล้วมันจะไม่ทันชาวบ้านเขาอ่ะ โอเค วืบอ้าวนั่นไงว่าแล้วว่าโหลดช้ากว่าชาวบ้านเขา เราไม่เอากลางนะเราไปหลัง อ้าวล็อกอ้าวชิปหายแล้วไง ชิปหาย มันมีดาบเพชรมันมีดาบเพชรมันมีดาบเพชร รัน ตรงกล่องตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปเอาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเอากล่อง ไกลๆก็ได้ นี่ เฮ้ยไม่ได้บังคับนานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ยังไงเราก็น่าจะไม่ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเคค่ากันรัวๆเลยปิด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 โอเค คือไม่ได้เล่น Survival Game นานมากนานจนเกือบลืมแล้วว่าเล่นยังไงเนี่ย เนี่ยฆ่ากันรัวชิบหาย น่ากลัว อืมหนูกลัวแล้ว อ้าวมีธนูแต่ไม่มีลูกธนู จึงชอบเลย คือส่วนเรื่องฝีมือไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนทุกคนจะได้เห็นฝีมือที่ดีที่สุดแล้วไม่มีใครดีเทียบเท่ากับเราอีกแล้ว ระแบบระบบแบบแชมป์โลกอะอะ ไม่พูดเยอะอะแชมป์โลกอะ ทุกคนคงไม่เชื่อหรอกว่าเราเป็นแชมป์โลกอะจริงๆเราคว้าแชมป์มากว่าสิบล้านแชมป์ <laughs> คือมันเล่นยากจริงๆนะโทรศัพท์เนี่ย มันต้องโทรศัพท์ดีกว่านี้มากๆเลย มีโอกาสเหล็กไม่เอาเรามีแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงไหนตรงนี้ มีอาหาร อาหารจริงๆแค่นี้ก็น่าจะพอ เรากินคุกกี้ทำลายกันก่อนหน่อย ไม่ได้ก่อนเดี๋ยวเรากิน แอปเปิล เนาะ damage เท่ากันเหรอไม่อันนี้ damage หกสี่เออถูกแล้วดาบแรงกว่า Minecraft Bedrock Edition ดาบจะแรงกว่าเนอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อ Java Edition ขวานจะแรงกว่าแต่ว่ามันจะมี ดีเลย์นั่นเอง เหลืออีกแปดคนใช่ไหมเราไปตายดีไหมไปให้เขาฆ่าเล่นๆน่าสนไหมทุกคน เราฟาร์มไปเรื่อยๆดีกว่าโอ้โหรู้เลยว่าตรงนี้มีคนมาแล้ว มึงวางเรียงซะดีเลย เราฟาร์มยาวๆไปก่อน เราลองกลับไปตรงกลางไหมเราว่ามันน่าจะสนุก น่าจะได้บันเทิงกับชีวิตน่าจะมีกรีดการ์ดอยู่เล็กน้อย นั่นไงนั่นไงนั่นไง เขาเห็นเราเลยแหละจังหวะเนี้ยโอ้โหชุดดูชุดเขา แล้วดูดาบโอ้โหดาบเพชรเกินอะ เรียบร้อย โอเคนะคะทุกผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่ อืมเกม Block Hunt หรือ Hive and Seek อะไรอะของ The Hive อะเขาตั้งชื่ออย่างนี้ แต่ในที่เรารู้จักกันก็คือ Block Hunt นั่นเอง อ่า Block Hunt เนี่ยถ้ามันเป็นด่านที่เราชอบอะบอกเลยว่าเราถนัดมาก เออชิบหายแล้วด่านอะไรทาราเวล่า คืออยากจะบอกคุณผู้ชมตัวนี้ว่าถ้ามันมีมันมีอยู่ด่านหนึ่งอะที่เราเล่นโหดมาก เล่นทีไรก็ไม่เคยพลาดแต่เมื่อกี้ก็คือลืม ลืมตัว เดี๋ยวนะแล้วเราเป็น oak leaf oak leaf oak leaf ต้องแอบไหนอะมาถึงเนียนอะเพราะว่าที่เหลือมันเป็นไอ้นี่หมดเลยมันเป็น jungle นี่หว่า ชิปหายแล้ว ชิปหายแล้ว วิ่งไหม ป่วนแม่งเลย โอ้โห จะอยู่ตรงนี้แล้วกัน แอบอยู่ในนี้ ไม่มีใครเห็นเรา ไม่มีใครเห็นเรา เออ งั้นนี่ไม่ได้แอบเอาเนียนแล้วนะ แบบไม่ได้แอบเอาแบบกลมกลืนเลย อันนี้เขาเรียกว่า แอบให้รอด แล้วมา ปล่อยลามะแม่งเลย งงงงงง ตีได้ปะ ตีไม่ถึง มันโง่จังอะ แล้วปล่อยลามะเลยนะ อ๋อ มันตันนี่หว่า แล้วพักหนึ่งอะ ได้เป็นคนหาแน่ ถ้ามันจะอย่างเงี้ย โง่มาก มันโง่มากเลยอะ สวย เรียบร้อย ตืดตืดตืด ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว ตืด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  โอเคนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เรียบร้อย เราเป็นคนหาแล้ว แล้วมันเหลืออะไรบ้างวะ โอเคเหลือ bookshelf หนึ่ง oak leaf หนึ่ง แล้วก็ jungle plank หนึ่ง โอเค จริงๆอ่ะ ถ้าเป็น bookshelf อ่ะ มันจะง่าย เดี๋ยวดูแป๊บ อยากจะบอก เอ่อ เอ่อ ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ สำหรับตอนนี้เนาะว่า อาจจะได้อยู่บ้านมากขึ้นนะคะ จากปกติที่แบบไม่ได้อยู่บ้านเลย แบบไม่ได้อยู่อ่ะ แบบไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันเลยอะไรเงี้ย แบบออกไปข้างนอกบ้านทุกวันอ่ะ คือมัน ในนี้ก็อยากบอกไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว เริ่มต้นเดือนหน้าเนี่ยมันเปิดเทอมใช่ไหมแล้วเราอะ ได้อยู่บ้านพอดี แบบอาจจะอยู่บ้านเยอะขึ้น โดยที่แบบเรา ได้ทั้งเรียนและได้ทั้งเล่นด้วย ไม่งั้นมันจะเครียดเกินไปถูกต้องไหมอ่า ส่วนตอนเนี้ยเรามาอยู่เดดรันกัน ใช่ปะเดดรันใช่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เป็นคนวิ่งหรือคนไหนโอ้วิ่งแหละ เราได้เป็นคนวิ่ง โอ้อย่างชอบแล้วก็ยิ่งวิ่งเก่งๆอยู่ เฮ้ยเกือบโดนน้ำแหม่ เซฟสวย <gasps> ดีนะไม่กรีดแหมเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงเออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเกือบแย่แล้ว ชิบชิบ เราอาจจะไม่ได้เก่งสุดนะแต่ว่า เราค่อนข้าง เออมีความสามารถอยู่เล็กน้อย เรียบร้อย คือไม่มีทางที่เราแทบโอ้โห คือมันจะแทบไม่ค่อยมีทางที่เราจะได้ที่หนึ่งเท่าไหร่แต่ว่า เราก็จะเล่นตามสเต็ปของเรา อย่านะโอเค พุ่งเลยแล้วกัน ไม่มีสวยฮึบกระโดดสวย ทางสว่างสวย โทรศัพท์แหลกอะมีคนไลน์มาเด้งรัวๆเลย โอเค จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกแหลกโอเค ทำไมมันแหลกจังวะ เฮ้ยเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ปิดการแจ้งเตือนแม่งเลยได้ไหมเนี่ย คือคือในเนี้ยมันอาจจะไม่เด้งเนาะแต่จริงๆคือมันมีไลน์เข้านะ แล้วเราแบบปิดนี้ไว้ไง แต่ว่ามันจะไปเด้งที่นาฬิกาเราแทน โอ้ย โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ มินิเกม Murder Mystery นะกันนะคะ แหม ไม่ใช่ว่าเข้ามาเกมแรกปุ๊บ murder นี่ฮาเลยนะ โอเค innocent innocent เฮ้ เฮ้ เฮ้ย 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 โอ้โหเชี่ยฆาตกร นี่ไม่ทราบว่ามึงเป็นฆาตกรหรือว่ามึงเป็นโจรอุอาจวะเนี่ย ฆ่ายับเกินอ่ะ งั้นเราแอบอยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ไม่ดิ ไม่ได้ มันไม่สนุก โอ้โห เดี๋ยวนั่นนั่นฆาตกร ฆาตกร เฮ้ย วิ่ง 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 run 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 เรียบร้อย แตก murder ไม่งอุอาจมากอะเอาตรงๆ เรียบร้อย murder มึงอุอาจขนาดนี้ จะไปเหลือ ชนะเฉยว่ะ เย้ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืม ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้เนาะ จะเอาไปปรับปรุงให้นะคะ ถ้าทำได้จะปรับปรุงให้เนาะ ก็เดี๋ยวเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ